ปานี้เอาหมดกู้แล้ว
ปาล์มเนี่ยมีน้ำมันอยู่สองส่วนก็คือน้ำมันส่วนของเปลือกนอกซึ่งเป็นน้ำมันสีแดงๆ
แต่ปามีความคิดอย่างไรกับเทวาได้มารวมในเรื่องของปลาเกษตรตรงนี้ครับ
เอาไปใช้เพื่อการบริโภคไงแต่ว่าน้ำมันเมล็ดในเนี่ยมันเหมือนเหมือนกับน้ำมันมะพร้าวทุกอย่าง
ปามีความ
มัน
ดีใจตรงไหนกับเทได้มา
มันก็ พวกนี้ Coffee-mate
ให้ความรู้รวมมัน
ทำ Coffee Mate อะค่ะ
Coffee-mate ซันไลท์เอ่อพวกสบู่เหลวพวก detergent ทั้งหลาย
เอาตัวนี้ไปเป็นส่วนผสม
ใช่พวกทำยาพวกอะไรคือไปแทนน้ำมันมะพร้าวในอุตสาหกรรมน้ำมันมะพร้าวเลยเพราะตอนนี้ประเทศไทยน้ำมันมะพร้าวมันลดลงเรื่อยๆมันไม่เพิ่มขึ้นแต่น้ำมันปาล์มมันเพิ่มขึ้นน้ำมันเม็ดในมันก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นงั้นพวกนี้ไปไปอยู่ในอุตสาหกรรมกลุ่ม cosmetic กลุ่มโอเล อะไร oleochemical อ่ะ <coughs> แต่ว่าแต่ว่าตัวน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยมันไปอยู่ในอุตสาหกรรมอาหาร
ท่านยืนชิดๆหน่อยครับ ผมผมไม่ได้ถ่ายท่านนะครับ
ผมร้อนผมร้อน <coughs> ไม่ได้
เอาครับ
ท่านยืนห่างก็จะติดนะ
เวลาผมพูด accent มันออกเยอะน้ำลายมันกระเด็นไกล <laughs> เดี๋ยวน้องเขาจะรังเกียจ <laughs> ทีนี้ ไอ้น้ำมันปาล์มเนี่ยส่วนใหญ่มันมันจะมีใสกับมีข้นใช่ไหมไอ้ส่วนใสๆเนี่ยมันจะไปมันจะไปทำน้ำมันบริโภคเป็นน้ำมันทอดอาหาร แต่ว่าไอ้ไขปาล์มเนี่ยไขปาล์มไขปาล์มเนี่ยมันจะไปทำเนย ทำจาระบีหรือทำเอ่อมันก็เป็นอาหารอีกเป็นพวกมาการีนเป็นพวกนี้เหมือนกันหรือไม่อย่างตอนนี้ก็คือเอามาทำเป็นไบโอดีเซลซึ่งถ้าเป็นไบโอดีเซลแล้วเนี่ยสังเกตว่าอันนี้ต้องมีเจ็ดสิบองศามันถึงจะละลายแต่ว่าตอนพอเป็นไบโอดีเซลเนี่ยสามารถที่จะเป็นของเหลวได้ในอุณหภูมิปกติ
เล็ก ที่เหลือไม่เทียมที่ได้ไหมครับที่เหลือไม่เทียม ครับครับ
เมืองไทยตอนนี้ใช้ใช้ไขปาล์มทำไบโอดีเซลมากที่สุดที่เราเติม บี สอง บี ห้า จากปั๊มเนี่ยเป็นไบโอดีเซลที่ผลิตจากไขปาล์ม
เอากับ ถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะเออปลากับถ้าสมมติว่าลุงกันนี่
อ่า แต่ว่าไอตัวตัวน้ำมันปาล์มดิบเมื่อเมื่อจะเป็นไบโอดีเซลแล้วเนี่ย
มีงานเสวนาปลาระดับประเทศแต่แปรดู
ก็มีมีมีอยู่
ทางสปกจังหวัดกระบี่เชิญปลาไปไปดูปลาจะไปไหมครับ
มีโรงงานอยู่สักสองสามรายที่ทำจากตัวนี้เพราะว่า น้ำมันปาล์มดิบเนี่ยถ้าจะทำไบโอดีเซลมันขั้นตอนมันเยอะมาก
อ่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มันมันไม่ง่ายเหมือนกับน้ำมันพืชใช้แล้วหรือมันไม่ง่ายเหมือนกับเอาสเตอรีนมาทำ ทีนี้ พืชน้ำมันที่มีศักยภาพมากที่สุดในเมืองไทยอ่ะตอนนี้ให้น้ำมันมากที่สุดแล้วเยอะที่สุด ก็คือปาล์มดิบ ก็คือปาล์มดิบแต่พวกพวกอย่างอื่นเนี่ยมันมันพอมีบ้างเท่านั้นเองอย่างนี้เป็นน้ำมันจากเป็ด อันนี้เป็นน้ำมันจากหมู อันนี้จากสบู่ดำนะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามา
มันมีน้อย
ใช้ในป่ายาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ได้ยิน
ของหน่อยอีเมลอีเมลนะคะ n o i ขีดล่างอะค่ะหน่อย n o i ขีดล่างแล้วก็ s p k at hotmail dot com
เอส พี เค แอท ฮอตเมล ดอท คอมเบอร์โทร
ครับผม โอ้ย
อ่ะบอกมาบอกมา
เอาศูนย์แปดไปนะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเก้าห้าเก้าสี่หกสี่สองหกนะคะ
ชื่อชื่อจริงชื่อ
กมลทิพย์พรหมโสดค่ะ สปกพัทลุงนะคะ โอเค